ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเลยอยากจะเอาคำถามที่ผมรู้สึกว่าเอาใจสาวๆกันบ้างดีกว่า
อ่ะมา
ให้มันรู้สึกแบบชิลขึ้นหน่อยเรื่องของเซลลูไลท์ครับ
ครับ โอ้โหคลาสสิก
นี่เป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหโลกแตกมากนะครับผมก็เลยอยากจะเอาคำถามนี้ไปถามพี่ปูว่าไอ้เซลลูไลท์เนี่ยพี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วเราจะสามารถกำจัดมันได้ยังไงครับ
ครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ ไลน์ at Dip Six Pack ตอนนี้ได้เลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
มาพบกับช่อง Six Pack Project กันอีกครั้งนะครับแล้วมาพบกับพอดแคสต์ดีๆที่อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับ
ครับผม
สองสามคลิปที่เราปล่อยออกไปเนี่ยก็จะเป็นการคุยแบบ Deep Talk เจาะลึกกันนิดนึงนะครับที่เรีย่กว่าโหหัวข้อนี้เข้มข้นแบบสุดๆเลย
ใช ครับแล้วก็อยู่ในบรรยากาศที่สบายๆด้วย ไม่แบบเหมือนไม่เครียดไม่แบบเหมือนมาพูดแบบปุ๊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 บเป็นหัวข้อขนาดนั้นอะไรเงี้ยเนาะนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับพยายาม relax ที่สุดนะครับ
ใช่
ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเลยอยากจะเอาคำถามที่ผมรู้สึกว่าเอาใจสาวๆกันบ้างดีกว่า
อ่ะมา
ให้มันรู้สึกแบบชิลขึ้นหน่อยแต่ว่าก็ยังอยู่ในหัวข้อของการออกกำลังกายนั่นเองครับ
ครับผม
ผมว่านี่เป็นน่าจะเป็นปัญหาที่ผู้หญิงหลายๆคนน่าจะพบเจอนะครับก็คือส่วนตัวผมเนี่ยนะครับมีทั้งเพื่อนทั้งแฟนนะครับทั้งคนในครอบครัวเนี่ยก็จะเจอปัญหานี้เหมือนกันครับเรื่องของเซลลูไลท์ครับ
อืม ครับ โอ้โหคลาสสิก
นี่เป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหโลกแตกมากนะครับซึ่งผมเนี่ยเข้าใจนะว่าบางคนเนี่ยเขาซีเรียสเรื่องหุ่นจริงๆอันนี้ผมเข้าใจได้แบบอยากจะใส่บิกินี่ชุดว่ายน้ำแบบจะไปเที่ยวทะลงทะเลเนี่ยสิ่งที่มันคอยขัดขวางเขาเลยพี่คือเซลลูไลท์ครับ
อืม ครับ อืม ครับ
และซึ่งเหมือนบางคนก็ออกกำลังกายกันดีแล้วนะครับพี่ไปออกกำลังกายกันจริงจังโอ้โหเล่น
อืม
weight คุมอาหารแล้วแต่ก็
ครับ
ยังกำจัดไม่ได้ครับ
เออ
ผมก็เลยอยากจะเอาคำถามนี้ไปถามพี่ปูว่าไอ้เซลลูไลท์เนี่ยพี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วเราจะสามารถกำจัดมันได้ยังไงครับพี่
ครับเซลลูไลท์อ่ะหรือว่าผิวเปลือกส้มเนี่ยคือเป็นปัญหาไม้เบื่อไม้เมาตั้งแต่อดีตแล้วครับตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเป็นเทรนเนอร์จนกระทั่งมาปัจจุบันและผมเชื่อว่าอนาคตถัดไปข้างหน้าในถ้าเกิดยังมีมวลมนุษยชาติอยู่ <laughs> มันก็ยังมีอยู่นะเว้ยไอ้ปัญหาเซลลูไลท์เนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งหลายคนรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นจากตัวของไขมันใช่ไหมครับแต่ทีนี้มันเกิดขึ้นแบบอย่างไรในตัวของชั้นใต้ผิวหนังของเราอ่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยทำไมมันจู่ๆมันกลายเป็นผิวเปลือกส้มวะนะครับคือจริงๆต้องอยากให้ทุกคนอ่ะมองถึงตัวของชั้นผิวหนังของเราก่อนนะครับเอาหลักๆเลยเนี่ยตั้งแต่ตัวของ
ครับ
subcutaneous เนี่ยก็คือในส่วนของชั้นที่มันเป็นชั้นไขมันของเราใช่ไหมครับขยับขึ้นมาเนี่ยสี่เลเวลเนี่ยนะครับชั้นไขมันใช่ไหมครับอ่าเป็นตัวของ fibrous septa นะครับผมแล้วก็เป็นตัวตัว dermis แล้วก็ epidermis เนี่ยนะครับผมสี่ลำดับเนี่ยนะครับมันเป็นตัวที่ทำให้เรามีภาวะผิวเปลือกส้มได้
ครับ
จริงๆเดิมทีมันเรียงตัวสวยครับเรียงเป็นชั้นเลยสี่ชั้นสวยงามเลยครับเริ่มต้นด้วยตัวของ epidermis ก็คือผิวชั้นนอกใช่ไหมครับรองลงมาคือตัวของ dermis ก็คือตัวของหนังแท้ใช่ปะใต้ลงมาคือ fibrous septa ก็คือตัวของกระบังเส้นใยที่มันขึง ขึงแบบเป็นขึงอะเป็นรูปเป็นเส้นใยครับ
ครับ
อยู่เหนือตัวของ subcutaneous fat ก็คือตัวของไขมัน
ครับ
อ่ามันจะเรียงตัวกันสวยงาม ถ้าเกิดอย่างเราๆเนี้ยมันคือถ้าเกิดเราไม่ได้มีไขมันส่วนเกินเยอะ มันก็จะเรียงตัวกันสวย แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของ subcutaneous fat หรือไขมันที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนัง มันมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ มันจะไปดันเอาตัวของ fibrous septa ก็คือตัวของเส้นใยเนี่ย ซึ่งเส้นใยมันจะเรียงตัวกันเป็นแบบนี้ครับครับ
ครับ
มันจะทะลุเส้นใยขึ้นมา แล้วมันจะดันตัวของหนังแท้ขึ้นมาเว้ย
อืม
ดันตัวหนังแท้ขึ้นมาปุ๊บไม่พอ มันดันตัวของ epidermis ก็คือตัวของหนังที่อยู่ชั้นนอกทำให้เกิดเป็นภาวะเขาเรียกว่าผิวเปลือกส้ม
ครับ
ซึ่งผิวเปลือกส้มมีทั้งหมด สี่ ระดับด้วยกันครับ อ่า ก็คือเป็นจะมีเขาเรียกเป็นเกรดนะแบ่งเป็นเกรดนะครับ มีเกรดศูนย์เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามเกรดศูนย์คือไม่มีเลย อย่างพวกเราเนี้ย เราคือเกรดศูนย์
ครับ
อ่า อาจจะห่วยหน่อยคือแบบไม่มี <laughs> แต่เกรดหนึ่งเกรดหนึ่งเนี่ยคืออาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บีบ
อ่า
อ่า มันจะแบบ เอ้ย อะไรทำไมมันเป็นแบบผิวเปลือกส้มขึ้นมาวะ กูมีเซลลูไลท์แล้วเหรอ อะไรเงี้ย หรือมันมีการหดตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยเราห่อขาเราก็จะเจอว่าแบบมันมี
อ๋อลอง อ๋อครับ
อ่าอย่างเงี้ยครับผม กลุ่มที่สามคือมาแบบบางๆเบาๆ ยืนก็เห็นนั่งก็เห็น แต่ว่ายังไม่ชัดมากนะครับผมยังไม่มีรอยลึกมาก และกลุ่มที่เป็นเกรดที่สามนะครับผมตะกี้คือเกรดสองเนาะ เกรดสามก็คือกลุ่มคนที่นั่งเฉยๆก็เห็นเซลลูไลท์แบบ
อืมครับ
ยับเยิน นั่นคือกลุ่มคนที่เป็น overweight แล้วก็ obesity คือคนที่มีน้ำหนักตัวเกินแล้วก็คนอ้วนนั่นเอง
ครับ
ซึ่งบอกก่อนประชากรผู้หญิง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีปัญหาเรื่องของเซลลูไลท์ทั้งหมด
ครับ
อ่าในขณะที่ฝั่งผู้ชายมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีปัญหาเรื่องของเซลลูไลท์ดังนั้นผู้ชายก็ค่อนข้างจะสบายใจได้ แต่ผู้หญิงก็ซวยหน่อย เอออย่างเงี้ยครับ
ครับ
สาเหตุหลักๆอ่ะคิดว่าเป็นเพราะอะไร
จาก เรากินเยอะนี่เหรอพี่เกี่ยวไหมครับ
ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเนี่ยมันก็จะมีสาเหตุอยู่ประมาณ
ครับ
เจ็ดแปด อย่างครับหนึ่งเลยคือเรื่องของเพศแน่ๆ
อ่าครับ
ถ้าคุณเป็นเพศหญิงคุณเจอแน่นอนเนี่ยครับผมอันนี้คือการันตีว่าเจอแน่นอนนะครับ
สวยจัดเลยครับ
อ่านะครับยกเว้นว่าคุณจะ lean มากๆหรือบางคนเป็นกรรมพันธุ์ที่ดี อ่าเป็นคนที่แบบกรรมพันธุ์ผิวหนังดีอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่มีปัญหาอะไรสองนะครับอันนี้ตะกี้คืออะไรนะคือเรื่องของเพศใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
สองคืออายุ
ครับ
พออายุเราเริ่มเยอะขึ้นนะครับตัวของผิวชั้นนอกและตัวของหนังแท้ตรงเนี้ยมันจะเสื่อมสภาพลงก็อาจจะทำให้เป็นตัวของเซลลูไลท์ง่ายขึ้นหน่อย
อืมครับ
อ่าครับสามคือเรื่องของฮอร์โมนนะครับคือถ้าเกิดว่าเรามีตัวของฮอร์โมนเอสโตรเจนในปริมาณที่เยอะร่างกายก็จะมีแนวโน้มในการสะสมไขมันเยอะใช่ไหมครับแต่ที่สำคัญเลยคือมันจะทำให้ร่างกายมีการเก็บกักน้ำแล้วก็ทำให้ตัวของผิวหนังของเรามีการมีสภาวะที่แบบมีความเขาเรียกผิดปกติกลายเป็นผิวเปลือกส้มได้นะครับและอย่างที่สี่คือเรื่องของไขมัน
ครับ
การที่เรามีไขมันส่วนเกินเยอะต่อให้คุณเป็นสาวอายุวัยสะพรั่งแบบอายุ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไขมันส่วนเกินเยอะแน่นอนเจอแน่ๆอาการผิวเปลือกส้มนะครับแต่ว่ามันก็จะมีทฤษฎีหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่องของอาชั้นลึกไปเลยครับเช่นมีสภาวะอักเสบภายในร่างกายเยอะหรือร่างกายมีการขับพิษที่ไม่ดี
ครับ
อ่านะครับมีความสามารถในการขับพิษได้ไม่ดี
ครับ
ครับแล้วก็จะมีในส่วนของการไหลเวียนของเลือดที่ไม่ดีเช่นกันครับผม
ครับ
เพราะงั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับผมครับคือสาเหตุของสภาวะ เซลลูไลท์หรือผิวเปลือกส้มนั่นเอง
ครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผมนี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ผมว่าท่านผู้ชมฟังผมจนตอนนี้นะครับน่าจะอยากรู้เต็มทีแล้วว่าทำยังไงล่ะพี่เซลลูไลท์ถึงจะหายไปครับ
อืม <laughs> ง่ายๆเบื้องต้นเลยคือหลักๆมันจะมีอยู่ สามสี่ อย่างครับคืออย่างแรกเนี่ยนะครับถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้มีไขมันส่วนเกินเยอะอ่าแล้วแบบเฮ้ยทำไมมีเซลลูไลท์วะเป็นไปได้ว่าตัวของผิวหนังของคุณเนี่ยอาจจะมีภาวะที่แบบไม่ดีไม่มีความตึงตัว
ครับ
การนวดเป็นตัวช่วยได้
ครับ
ช่วยให้เซลลูไลท์มันลดลงได้ลดจำนวนลงได้นะครับสองเลยคือเรื่องของการดื่มน้ำ
ครับ
ถ้าในทฤษฎีของการที่แบบการไหลเวียนของโลหิตไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยมีการเขาเรียกว่าเกิดขึ้นของเซลลูไลท์แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการดื่มน้ำน้อยก็เป็นการที่ทำให้ร่างกายมีการสะสมสารพิษและก็ทำให้ร่างกายขับสารพิษได้ไม่ดี
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการดื่มน้ำในปริมาณที่มากเพียงพอจะช่วยขับสารพิษออกแล้วก็ทำให้ตัวของผิวหนังของเรามีความสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็ภาวะเซลลูไลท์เนี่ยก็คือจะลดลงเช่นกัน
ครับ
จากการที่เราดื่มน้ำเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
แต่สามอันนี้คือ <laughs> หนีไม่พ้น <laughs> คือการลดไขมันด้วย คือสุดท้ายอ่ะถ้าเกิดว่าเรามีไขมันส่วนเกินเยอะอย่างเงี้ยครับร่างกายก็จะมีการสร้างในส่วนของเซลลูไลท์ขึ้นมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวของเซลลูไลท์เกิดขึ้นอยู่แล้วครับซึ่งวิธีการลดไขมันนะครับ
ครับ
ที่ดีที่สุดสำหรับการลดเซลลูไลท์นะนะครับ หลายคนถามแบบถล่มทลายเหมือนกันว่าแบบเออมันต้องทำอะไรถึงจะดีที่สุดคำตอบของผมเลยนะครับคือการฝึกใช้แรงต้าน ในทุกๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการฝึก weight training การเล่นพิลาทิสการเล่น CrossFit การเล่น body weight ที่แบบเป็นพวกแบบเหมือนโรคจิตอะไรเงี้ยหรือเข้าคลาส
อืม ครับ
functional training เข้าคลาส body pump อะไรพวกนี้ครับเข้าคลาส Real Ultimate อย่างเงี้ยที่เป็นคลาส functional ของเรียวยิมของเราเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของแรงต้านเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งการฝึกใช้แรงต้านจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถกำจัดตัวของเซลลูไลท์ได้ อย่างมีประสิทธิภาพเลยเนื่องจากว่าการที่เราเพิ่มตัวของกล้ามเนื้อขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ตัวของผิวหนังของเรามันมีการตึงตัวแล้วก็ทำให้ตัวของเซลลูไลท์มันจะลดจำนวนลง
ครับ
นี่คือหลักๆในอย่างแรกนะครับแล้วคิดว่าอะไรอีกเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ช่วย
ครับ การกินนะผมว่า
อ่าการกินแน่นอนครับผมแล้วเขียนคิดว่าการกินแบบไหนที่จะช่วยลดเซลลูไลท์ได้มากที่สุด
มันก็ต้องกินคลีนผมว่า
กินคลีนเหรอ
ใช่ครับ
กินคลีนคือแบบเหมือนกินจืดอะไรพวกนี้ใช่ปะ
ประมาณนั้นครับ
อ่านี่ครับคือบอกงี้นะครับไม่สำคัญว่าคุณกินคลีนหรือเปล่า
อืม
สำคัญที่ว่า พลังงานที่คุณกินอ่ะมันเป็นพลังงานในรูปแบบของ caloric deficit หรือเปล่า คือพลังงานในค่าลบหรือเปล่า วันนี้ผมจะไม่บอกนะว่าแบบเฮ้ยต้องทำ ไอ เอฟ ต้องทำคีโตต้องตัดแป้งตัดไขมันไม่ใช่ การลดจำนวนของเซลลูไลท์คือการลดไขมันในร่างกายของเรา
ครับ
ดังนั้นครับผมการทานพลังงานในค่า caloric deficit คือการทานพลังงานในค่าลบ เป็นหัวใจสำคัญของการลดไขมันของทุกๆคน
ครับ
เพราะงั้นไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแบบโอ้ยจะลดเซลลูไลท์จะต้องไปตัดแป้งจะต้องตัดไขมันสิเงี้ยผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นแค่กลวิธีเท่านั้น
ครับ ครับ
มันเป็นแค่ approach อีก approach นึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องกินพลังงานในค่าลบก็คือกิน
ครับ
calorie deficit นะครับผม
ก็คือกินให้น้อยกว่าที่เราใช้
ใช่ถูกต้องครับผมดังนั้นก็คือการฝึกใช้แรงต้านแล้วก็การควบคุมอาหารก็ถือว่ามีความสำคัญ
ครับ
และการฝึก cardio ก็จะเป็นตัวช่วยเร่ง speed ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดไขมันได้เร็วขึ้น
ครับผม
อ่าเป็นเครื่องมือแต่หลายคนอ่ะคือแบบสาวๆมักจะเดินทางผิดคือพอเป็นเซลลูไลท์ปุ๊บโอ้โหขึ้นลู่ขึ้นลู่เลย
<laughs> สับเลยพี่อู
สับเลยค่ะสับ
<laughs>
วิ่งกันหูดับแต่ไม่เล่น weight
อืมครับ
ไม่ฝึกใช้แรงต้าน และบางทีในบางกรณีคือไม่คุมอาหาร
ครับ
ฉันก็จะกินของฉันนี่แหละชานมไข่มุกของฉันแต่ฉันจะกำจัดเซลลูไลท์ของฉันด้วยการ
ไปเลยวิ่งเลย
cardio หรือบางคนก็มีความรู้คือแบบอ่ารู้ว่าวิธีการลดเซลลูไลท์ที่ดีที่สุดคือการเล่น weight ใช่ป่ะคือการฝึก
ครับ
weight training
ครับ
หรือว่าการแบบเหมือนใช้แรงต้านใช่ไหมครับก็ไปใช้แรงต้านเล่น weight แต่ยังกินเหมือนเดิมและไม่ cardio
อืมครับ
ก็เห็นผลเหมือนกันแต่ก็อาจจะช้าอะไรอย่างเงี้ยผมดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากที่จะเห็นผลเร็วที่สุดคือทำแม่งสามอย่างเลย
ครับ ครับ
เล่น weight ไปด้วย cardio ด้วยแล้วก็ควบคุมอาหารให้เป็นในรูปแบบของ calorie deficit ด้วยก็จะดีที่สุดตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ จริงๆผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า basic มากนะครับ คือฟังดูอาจจะดูยาก แต่ว่าถ้าลงมือทำจริงๆผมว่าเนี่ยไม่ยากเกินใจแน่นอนเรา
อืม สุดท้ายอ่ะคือผมบอกอย่างนี้ว่าตัวของเซลลูไลท์อ่ะมันไม่ใช่อะไรที่มันพิสดารไปกว่าการที่ไขมันมาทะลุตัวของ
ครับผม
fibrosa ออกมาคือแบบเป็นทะลุตัวชั้นใหญ่ขึ้นมา
อืมครับ ครับ
งานของเราคืออะไรอ่ะก็เอามันลงเนี่ยเอามันให้มันหายไป
ง่ายๆ ครับ
จบแล้วนะครับผมแล้วก็การลดเฉพาะส่วนเซลลูไลท์การลดเฉพาะส่วนก็ไม่ได้มีอยู่จริงขนาดนั้นแต่ว่าแน่นอนว่าการฝึกเฉพาะส่วนเช่นบางทีแบบเราเป็นเซลลูไลท์ที่ต้นขาเนี่ยการเพิ่มกล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยจะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของเรามันดูตึงตึงตัวขึ้น
ครับ ครับ
แล้วจำนวนของเซลลูไลท์ก็อาจจะดูลดลงได้อันนี้คือเป็นไปได้อันนี้คือเรื่องจริงครับแต่การฝึกเฉพาะส่วนเพียงอย่างเดียวโดยที่เราไม่ฝึก
ครับ
cardio ไม่คุมอาหารเลยมันไม่สามารถที่จะลดตัวของเซลลูไลท์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
ไม่สามารถกำจัดมันได้อันนี้ต้องบอกก่อน
ครับจะไม่เกิดผลลัพธ์ที่ดีมากพอ
ถูกต้อง
ได้ครับ
นี่ครับ
แล้วตัวเซลลูไลท์เนี่ยครับ ถ้าสมมตินะครับพี่ปูสมมติว่าแบบว่า
ครับ
โอ้ฟังดูก็แบบมันก็ดูไม่ได้ไม่ได้มีพิษมีภัยมาก แต่ถ้าสะสมมากจนเกินไปแล้วครับพี่ มันจะมีข้อเสียยังไงบ้าง
โอ้ ข้อเสียคือความมั่นใจนะครับ
ครับ
คือมันก็จะสูญเสียความมั่นใจมันก็ไม่กล้าแต่งตัวอะไรเงี้ยหรือถ้ามีตัวของเซลลูไลท์มากจนเกินไปก็แปลว่าเรามีการสะสมไขมันมากจนเกินไป
ครับ ครับ
แน่นอนถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ มั่นใจในตัวเองแบบสุดขีดสุดพลัง
ครับ สุดปัง
มีเซลลูไลท์แล้วไงวะชีวิตกูก็กูก็มีความสุขอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมนะครับมันคือไขมันการที่เรามีไขมันส่วนเกินในร่างกายเยอะจะก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายเยอะ
ใช่ครับ ครับ
พอมีการอักเสบในร่างกายเยอะขึ้นใช่ไหมครับสิ่งแรกที่จะเจอเลยคือตัวของผนังหลอดเลือดของคุณเนี่ยมันจะมีการอักเสบตามไปด้วย
ครับ
และจะเกิดภาวะความดันโลหิตสูงตามมา
ครับผม
พอความดันมาปุ๊บมันจะเรียกเพื่อนมันมา
<laughs> ตามกันมา
เฮ้ยมึงเบาหวานมาไหมล่ะ สักพักอ่ะหัวใจอ่ะ
ครับ
ไปไปมามาคืออะ stroke ก็ตามมาไงเส้นเลือดตีบแตกตันว่าไปว่าจะเกิดตรงไหนในหัวใจหรือในสมอง
ครับ ครับ
อันเนี้ยคือพูดเลยว่าเซลลูไลท์นี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณแรกของการที่เราอาจจะเริ่มที่จะมีสุขภาพที่ไม่ดี
อ
อ่านะครับดังนั้นก็คือก็อยากให้ทุกคนแบบเหมือนตระหนักหน่อยว่าแบบเออมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามนะเว้ยแต่มันคือเรื่องของสุขภาพของเราด้วย
ืมครับ ครับ ครับ ครับคือการที่เรามั่นใจในตัวเองอ่ะดีนะครับดีมากแล้วการที่เราแบบเราเราพอใจในหุ่นของตัวเองเนี่ย
มันดีมันดี
มันดีมาก
real size beauty คือเรื่องที่ดีอ่านะครับ
จริงครับมันเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ว่าในวันนี้นะครับเราต้องมองถึงในอนาคตเนาะพี่ปู
ใช่
ว่าแบบว่าสมมติวันนี้เรายังยี่สิบต้นๆหรือยี่สิบกลางๆอ่ะมันไม่เป็นไรอยู่แล้วมันไม่มีเห็นผลแต่พอคุณเริ่มเลขสามเลขสี่สุขภาพมันจะเริ่มถามหาคุณแล้ว
ไม่เป็นไร ผมบอกให้นะวัยรุ่นนะผมให้ตั้งแต่แบบเหมือนอายุยี่สิบ สิบแปดด้วยอ่ะสิบแปดลามไปกระทั่งถึงสักสามสิบห้า
ครับ
กินพิซซ่าทุกวันแทนข้าวอ่ะไม่ยังไม่เป็นไรเลย
ครับ
เออแต่อย่าให้แตะเลขสี่นะครับ อย่าแตะเลขสี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี รายการยา ตามมาเพียบเลยแบบมี statin มียาลดความดันมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเป็นมาเป็นหางว่าวเลยแล้วทีเนี้ยคือเราก็จะไม่อยากไปโรงพยาบาลเพราะมันจะโดนหมอบ่นอะไรเงี้ย
ครับ ครับเสียค่ารักษาอีกครับ
เออ ใช่บางคนก็แบบไปนู่นเลยมือเท้าดำว่าไปอะไรอย่างเงี้ยเออเงี้ยครับ
เออครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ L-Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ก็เนาะคืออันนี้คือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ครับแต่แน่นอนมันคือเรื่องของความสวยงามด้วย
ครับ ครับ ครับผม
อ่า
คือในวันนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องมองเรื่องของสุขภาพเป็นหลักด้วยนะครับคือเราภูมิใจตัวเองได้แต่ว่ามันจะดีกว่าไหมนะครับถ้าเราสามารถดูแลตัวเองไปได้ยาวๆสุขภาพดีไปได้ยาวๆคือผมว่าแบบเราอาจจะไม่ต้องลีนมากก็ได้นะครับพูดถึงแบบบางคนอาจจะไม่ได้อยากแบบผอมเลย
อืม ไม่จำเป็นก็คือใส่เสื้อผ้าสวยก็พอแล้วเออ
ไม่จำเป็น ใช่ครับเป็นแบบเป็นถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยผมว่าแบบเป็น chubby หน่อยแบบแน่นๆหน่อยก็โอเคครับแต่แบบเราไม่มีเซลลูไลท์เราสามารถใส่เสื้อผ้าได้มั่นใจ
อืม ใช่ก็
สุขภาพก็ดีด้วย
ก็อย่างผู้ชายเราอ่ะถามว่าเจอผู้หญิงผอมมากๆรู้สึกไงเราก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นอยู่แล้วใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่พวกเรานะเว้ยแต่มันเป็นพูดถึงเรื่องของจิตวิทยาของผู้ชายเลย
ครับ ครับ ครับ
ว่าแบบถ้าเกิดเจอผู้หญิงที่ผอมมากๆหรือมี body fat ที่น้อยเกินไปอ่ะคือโดย
ครับ
perception ของเราอ่ะ
ครับ
โดยด้วยความที่เป็นลิงของเรา
คือความที่เป็นลิงของเราเราจะรู้สึกว่าแบบเออผู้หญิงที่ผอมเกินไปเนี่ย อาจจะเป็นอ่าแม่พันธุ์ที่ไม่ดี
อืมครับ
อ่าอันนี้คือบอกก่อนนะว่านี่คือเป็นเรื่องของของไอ้นี่นะครับจิตวิทยานะครับ
คือเราไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ว่านะครับ
เรียกว่าแล้วแต่คนด้วยซ้ำไปนะครับ
เออแต่บางคนก็ชอบคนผอมก็แล้วแต่นะครับผมแต่ยังไงก็ตามสุดท้ายก็คือเรื่องของเซลลูไลท์ก็จะมีที่มาที่ไปแล้วก็มีวิธีแก้เพียงแค่นี้นะครับ
ใช่ครับ โอเคครับผมก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้รับสุขภาพที่ดีกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับผม
ครับ ครับผม
ก็ถ้าเกิดคุณชอบพอดแคสต์ประมาณนี้แบบนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างบอกพวกเราหน่อยนะครับว่าคุณชอบหรือไม่ชอบนะครับและถ้าอยากให้ผมกับพี่ปูเนี่ยมานั่งพูดคุยกันเรื่องอะไรนะครับคุยกันสุขภาพแบบไหนอยากจะออกกำลังกายยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างเหมือนกันครับพวกเราจะนำคอมเมนต์เหล่านี้นะครับมาทำเป็นคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผม
อืม ได้ครับ ได้เลยครับผม
ก่อนจะจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Six Pack Project กันด้วยนะครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตผมพูดประโยคนี้ได้ไหมเผื่อคนดูยังคิดถึงอยู่อะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด
ได้พี่ ได้ครับ
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมและเข็มขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับแหมมันต้องแบบนี้บ้าง
สวัสดีครับ <laughs>